เออ ร่างกายนี่ผม เราในโกนะครับมีรายการวันที่เก้านี้ครับวันที่เก้านี้ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ออกไปเลยนิโกสกล้มสกหยังไปก็ได้แม่มันที่ได้คล่องแม่ย่ำสกมันก็จังบ่ได้เก่งเออออกไปเลยต่อยล้มต่อยหยังไปนะแม่ สกล้มสกหยังไปเลย เออมันจังออกคล่องตัว เวลาขึ้นไปชกมันจะได้ไม่ต้องเก่ง เก่งจนหมดแรง รอติดตามชมด้วยนะครับผมภาคใหม่ของเจ้านิโก นะครับ หรือว่าเจ้าก๊อตหรือว่าตำนานไทย โอ้ยหลายซื่อครับวะ ร่างกายนี่ผมพูดจริงนะเป็นคนขยันนะถึงเวลามีรายการมันขยันเลยขยันฟิตการฟิตซ้อม เออออกอะไรมาตั้งแต่ละ เออนั่นละสุขลมเจ้าเจ้าเจ้า ดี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  เออ โอ้หนักแต่ว่า ไฟนี้ ต้องอัดฉีดแล้วครับผมต้องหาคนอัดฉีดสักแสนแล้วครับผมเอเชีย นะ ตั้งใจเด้อเพื่อลูกพ่อมันคลอดออกมา เอฟซีช่วยติดตามด้วยนะครับเจ้านิโกเรา อาวุธหนักอาวุธหนักหนักเลยพี่น้อง โอ้ยมันหนักคืออย่างเดียว ดี ย่ำน้ำแน่ย่ำน้ำแน่ย่ำน้ำแน่ขาน่ะย่ำน้ำแน่ สอง เออ โอ้ป้าด โอ้การคว้าอะไรตัวนี้เนี่ย โอ้ แน่นอนแน่นอน โอ้ อุ้ยร่างกายฟิตครับ ทีอาจารย์ อาจารย์หาเทียหาเทียเร็วเร็วเร็วเบิ้ลขาเร็วสับไปเร็วเอาดิ หนึ่งเอาดิ ปึ๊บ เอ๊ ปักปักปักที่เดียวเลยนะ เออ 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 ตั้งใจเถอะเนาะมาเนี่ย โอ้ มันครับพี่น้องเอ้ยขยันที่ไหม โอ้ตัว เออตัวมันครับว่า โอ้เตะคนหนักเลยว่ะ ปาดเบิ้ลบัว มันครับพี่น้องเอ้ยขยันที่ไหม โอ้ตัว เออตัวมันครับว่า โอ้เตะคนหนักเลยว่ะ ปาดเบิ้ลบัวปาดขยันคักขยันแน่พี่น้องป้องไปไอ้พวก ไม่สนใจอย่างเลยเล่นเตะเป้าเตะกระสอบปั๊มแล้วพวกน่ะ
ไปนี่เอาจริง
เอาจริงเอาจริงโอ้
พี่เสือหลอกผมเมื่อวาน
รอไปเหยื่อ
ผมมารอที่สนามตั้งสามทุ่ม
เมื่อวาน
โอ้ยจักว่ากามทองจะว่าอย่างขยันดีเลยนะ เล่นเบสเสร็จแล้วกล้ามท้องตัว เสียงคิมไปเป็นพี่เลี้ยงได้ไหม ถ้าไม่มีรายการ
ก็บอกบอกได้คำเดียวว่าอย่ามีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้ว
<laughs>
ครั้งที่ห้า
ไม่ถ้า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 ผมไปไปแล้วมันถอยอย่างนี้ผมกลัวผมเก็บอารมณ์ไม่อยู่อ่ะ
เนี่ย
ตบไหม
โอ้ขยันดีพี่น้อง จะกินปืนแนวไหนเนาะ โอ้ยนี่โกย